จุดเด่นของร้านเราคือ 1 คนต่อ 1 หม้อค่ะ สูตรหม่าล่าคือมาจากที่จีนเลยค่ะ รสชาติจะเผ็ดๆแล้วก็ลิ้นชาค่ะ อาหารของเรามีมากกว่า 60 ชนิดค่ะ ราคาของเราก็คือเริ่มต้น 5 บาท 10 บาทค่ะ ชื่อซันนี่ค่ะ ร้าน Achi Suki ค่ะ เดิมเราทำเป็นบริษัทมีโรงงานผลิตอาหารค่ะ แล้วเราเป็นคนจีนมาอยู่ที่ไทยนานแล้ว ก็เลยคิดถึงรสชาติอาหารที่บ้าน แล้วทีนึงจะกินอาหารพวกหม่าล่า เราต้องเข้ากรุงเทพคนเยอะแล้วก็รถติดด้วย ก็เลยเราก็คิดว่ามาเปิดร้านหม่าล่าอยู่ที่สมุทรสาครน่าจะดี สูตรหม่าล่าคือมาจากที่จีนเลยค่ะ รสชาติจะเผ็ดๆแล้วก็ลิ้นชาค่ะลูกค้ามาแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติหม่าล่ามันถูกใจมาก เหมือนที่เขาไปกินที่จีนเลย รสชาติแท้ๆค่ะ จุดเด่นของร้านเราคือ 1 คนต่อ 1 หม้อค่ะ ไม่ใช่เป็นโต๊ะคือเราเป็นสายพานไปเลย ลูกค้าอยากได้ซุปไหนก็เลือกอันนั้นไปเลย น้ำซุปที่ร้านเรามี 7 แบบค่ะ น้ำซุปหม่าล่าเผ็ดลิ้นชาหม่าล่าเผ็ดน้อย ต้มยำมะเขือเทศ เห็ดหอม ซุปไก่ กระดูกหมูค่ะ ที่เราแนะนำคือหม่าล่าเผ็ดลิ้นชาค่ะ น้ำจิ้มของเรามีมากกว่า 10 รสชาติค่ะ แล้วที่จะแนะนำคือน้ำจิ้มซุกี้ อันนี้เป็นสูตรพิเศษของร้านอาชิเลยค่ะ ลูกค้ามาชิมแล้วก็คือบอกว่าอร่อยมากเลย แล้วก็มีน้ำจิ้ม XO ถั่วงาพริกหม่าล่า และอื่นๆ ลูกค้าสามารถปรุงเองได้เลยค่ะ อาหารของเรามีมากกว่า 60 ชนิดค่ะ เนื้อวัวสไลด์ สามชั้นสไลด์ ไส้เป็ด ฟองเต้าหู้ แล้วก็เบคอนพันไส้กรอก ท้องปลาแซลมอน กุ้งสดค่ะ พวกปลาหมึก เผือก ฟักทองปวยลิ้ง พวกนี้ก็คือถ้าต้มนานๆไปก็จะนิ่มๆหวานๆค่ะ อยากให้ลูกค้าลองดูค่ะ ราคาของเราก็คือเริ่มต้น 5 บาท 10 บาทค่ะ แล้วก็คือแยกตามสี มีป้ายชี้แจงว่าอันไหนคือราคาเท่าไหร่ค่ะ แล้วลูกค้าพอใส่ของลงไปในหม้อเสร็จแล้วก็เอาไม้ไปวางไว้ในที่เสียบไม้ค่ะ ที่ร้านเราก็คือเป็นห้อง A นั่งสบาย แล้วก็ที่จอดรถจะสะดวกมาก สามารถจอดได้หน้าร้านแล้วก็ลานจอดไดโนมาร์กได้เลยค่ะ ที่ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ เปิด 11 โมงเช้า ปิด 3 ทุ่มครึ่งค่ะ พิกัดร้านอยู่สามแยกบางปลาหลังไดโนมาร์กค่ะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ สำหรับใครที่ชอบกินสุกี้เรียนเชิญมาร้าน Achi Suki หม่าล่านะคะ ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ